คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ 16 ตุลาคมครับ สูตรใหม่ ปักหลัก 10 ล่างครับ เราจะไล่ปักหลักกันนะครับ มาชมกันนะครับ 10 ล่างสถิติ6งวดครับ อาจารย์ขออนุญาตเขียนสูตรกันนิดนึงครับ ใช้หลักแสนครับ บวกหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 103 ตัวท้ายครั้งที่ 1 แล้วไปบวก 2 3 2 คงที่ โอเคนะครับ สูตรนี้ 2 3 2 หลักแสน หน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 103 ตัวท้ายครั้งที่ 1 มี 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 หลักหน่วย 3 ตัว หน้าครั้งที่ 1 กับหลักร้อย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 โอเคนะครับ บวก 2 3 2 คงที่ เขียนแป๊บนึงครับ แล้วเราก็จะมาไล่คำนวณกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเขียนสูตรขึ้นใจแล้วครับ เขียนด้วยกันก็จำได้แล้วครับ หลักแสน หน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 แล้วก็103ตัวท้ายครั้งที่ 1 โอเคนะครับ ตามสูตรนี้บวกเลยนะครับ3บวก2บวก3 3บวก2เป็น5บวก3เป็น8เดินหน้า2เป็น11ได้เลข1 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6 1 4 6ขอโทษนะครับอาจารย์เขียนผิดตรงไหนหรือเปล่าครับ แสน5 6 7 8 9 10โอ้10นี่ครับ3บวก2เป็น5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0ครับ ขอโทษครับขออนุญาตขีดเลยนะครับ0โอเคครับ3บวก2เป็น5บวก3เป็น8เดินหน้า2เป็น10เอาเลข0ครับ0บวก3ได้3 3บวก2ได้5 0 3 5ครับ ออกอะไรครับ16 กรกฎาคม53โอเคครับเข้า2ตัวล่างไปเลย แต่เราเน้นแค่เลข5ครับ10ล่าง ต่อมาครับหลักแสนหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 103ตัวท้ายครั้งที่1 8บวก0บวก6เป็น14เดินหน้า2เป็น16ต่อเลข6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 6 9 1 1 สิงหาออก92 9เข้า10ล่างครับ โอเคครับ ต่อไปครับ5บวก1เป็น6บวก5เป็น11เดินหน้า2เป็น13ได้เลข3 3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 3 6 8ออก88ครับไม่มีปัญหา ต่อเนื่องครับ9บวก2เป็น11เดินหน้า3เป็น14 4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 6 9 1ครับ ออก98 9เข้าตำแหน่ง10ล่าง ต่อเนื่องครับ9บวก5เป็น14เดินหน้า9เป็น23เดินหน้า2เป็น25ได้เลข5 5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 580ครับ ออก57 5เข้าตำแหน่ง10ล่าง วันนี้ครับ2บวก0บวก8เป็น10เดินหน้า2เป็น12ได้เลข2 2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7 2 5 7ออก59 5เข้าตำแหน่ง10ล่าง ตัวที่จะถึงครับ8บวก7เป็น15เดินหน้า5เป็น20 20บวก2เป็น22ได้เลข2 2บวก3ได้5 5บวก2เป็น7 2 5 7รอผลครับ ปักหลัก10ล่างครับ วันที่16ตุลาคมสถิติ6งวดได้เลข2เลข5เลข7เรียบร้อยครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย